คุณผู้ชมค่ะล่าสุดนี้นะคะ ทางซ้อแอนอรดีนะคะคุณผู้ชมค่ะก็คือแบบทนบ่ไหวค่ะพี่น้องค่ะเมื่อมีเพจเพจหนึ่งนะคะได้โพสต์รูปภาพและก็คลิปต่างๆนานานะคะเกี่ยวกับครอบครัวของซ้อเองนะคะไม่ว่าจะเป็นรูปภาพคลิปวิดีโอของซ้อเองน้องเพชรน้องพลอยบอสบอยศิริชัยแล้วก็ครอบครัวของซ้อนะคะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็ซ้อแอนอรดีเนี่ยก็เรียกได้ว่าออกมาโพสต์นะคะโดยบอกว่า เวลาจะลงคลิปช่วยเช็คและคิดถึงสิ่งที่ตามมาหน่อยนะคะ ทั้งคอมเมนต์และสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น หลายคลิปมีคนมาคอมเมนต์ในทางที่ไม่ดีพวกเราเสียหายกรุณารับผิดชอบค่ะ นี่แหละค่ะโดยใช้ชื่อเพจคำว่าคนรักแอนอรดีนะคะ คุณผู้ชมค่ะเพจก็คนติดตามถือว่า กลางๆนะคะ แบบว่า ช่องกำลังซีใหญ่นี่แหละค่ะพี่น้องคะประมาณ หกหมื่นนะคะคนติดตามนะคะพี่น้องแล้วก็ทำเอาหลายๆคนเนี่ยถึงกับงงนะคะเพราะว่าเพจเพจนี้โพสต์รูปภาพโพสต์คลิปนะคะน้องเพชรน้องพลอยนี่เต็มเลยนะคะพี่น้องคะแล้วก็ไปนำคลิปเนี่ยมาจากน่าจะเป็นของยายแตนนะคะย่าแตนอะไรแบบนี้นะคะพี่น้องคะของย่ากับยายนี่แหละแล้วก็เอามาโพสต์ลงแล้วก็ทำให้หลายๆคนเนี่ยบางครั้งเห็นภาพน้องหยอกล้อกันก็อาจจะไปคอมเมนต์ในทิศทางที่ไม่ค่อยดีนะคะคุณผู้ชมคะแล้วก็เหตุให้ครอบครัวเนี่ยเสียหายค่ะแล้วก็ทางซ้อเนี่ยก็ได้บอกไปครั้งหนึ่งแล้วนะคะคุณผู้ชมคะก็คือบอสบอยศิริชัยกับซ้อแอนเนี่ยได้บอกได้ประกาศไปแล้วรอบนึงว่าบ่อยากให้อ่าคนเนี่ยเอารูปแล้วก็คลิปวิดีโอต่างๆของน้องเพชรน้องพลอยเนี่ยไปลงเนาะค่ะพี่น้องคะมันจะทำให้เกิดความเสียหายนั่นเองนะคะทางบอสกับซอก็ได้ออกมากออกมาประกาศแล้วรอบหนึ่งนะคะถ้ารักน้องชอบน้องจริงๆนะคะคุณผู้ชมคะก็คือให้แชร์โพสต์กับพอนะคะแชร์โพสต์ของน้องนะคะคุณผู้ชมคะแต่ว่าไม่ใช่ว่าแบบไปดูดคลิปมาแล้วก็เอามาลงเพจของเจ้าของนั่นเองค่ะพี่น้องคะโดยที่ทางซอเองโดยที่ทางอ่าคุณแอนอรดีเองนะคะก็ได้พูดว่า อ่าดำเนินการยังไงดีบ้างคะจะได้จัด ถ้าจะจัดการขั้นเด็ดขาดค่ะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็มีแฟนคลับ เอฟ ซี นะคะแนะนำมาต่างๆนานาเลยค่ะล่าสุดนะคะทางเพจนี้ได้ออกมาขอโทษแล้วนะคะทางคุณแอนเองก็บอกว่าใส่แต่แต่ใส่ซื่อกับบ่ถือแล้วว่าสันว่าพี่น้องคะใช้เพจว่าคนรักแอนอรดีนั่นเองนะคะแต่ว่าไม่รู้ว่ารักแบบไหนนะคะได้ไปเบิ่งบ่ว่าคุณแอนอรดีเนี่ยกับคุณบอยศิริชัยเคยประกาศบอกแล้วนะคะว่าบ่ให้เอาคลิปน้องมาลงนะคะพี่น้องคะถ้าจะลงก็คือมีเฉพาะครอบครัวของน้องเท่านั้นแหละค่ะที่จะลงคลิปน้องเพชรน้องพลอยนะคะแล้วก็ถ้ารักน้องชอบน้องก็ไปแชร์เอานะคะคุณผู้ชมค่ะแต่บ่ให้เอาคลิปน้องมาลงแบบนี้เพราะว่าหลายๆคนก็บ่เข้าใจแล้วก็ไปคอมเมนต์ในทางที่เสียหายนั่นเองค่ะพี่น้องคะโดยทางเพจนะคะก็ทักมาขอโทษแล้วบอกว่าขอโทษจริงๆค่ะที่ให้เกิดความเสียหายน้องน่ารัก ขอลบเพจถาวรเพื่อเป็นการขอโทษนะคะทางคุณแอนก็บอกว่าลบเลยค่ะ อ่าทางเพจก็บอกว่าคิดน้อยไปค่ะที่ลงคลิปน้องแบบนั้นเห็นน้องเล่นกันน่ารักค่ะไม่ได้คิดอะไรจริงๆค่ะ ขอโทษอีกครั้งนะคะนี่นะคะทางคุณแอนก็บอกว่าถ้ารักกันจริงจะไม่ทำแบบนี้อย่าไปทำแบบนี้กับใครอีกนะคะ ทางเพจก็คือทักมาขอโทษเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะคุณแอนก็ได้ ให้คำพูดเตือนสติไปซะเยอะเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะโดยบอกว่าเขาอาจจะไม่ได้มาโพสต์เตือนแบบนี้นะคิดเยอะๆจะได้ไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนค่ะคุณผู้ชมค่ะโอ้โหแค่ แค่สั่งซื้อเพจนะคะคุณแอนก็บอกว่ามันบ่ถึกแล้วคนรักแอนอรดีสิมาเฮ็ดอย่างแบบนี้นะคะพี่น้องค่ะถ้าคนรักแอนอรดีเนี่ยจะต้องติดตามข่าวสารอย่างดีนะคะว่าคุณแอนเนี่ยบ่อยากให้เอาคลิปน้องมาลงแบบนี้ค่ะพี่น้องค่ะถ้ารักน้องแชร์เอาดีกว่าค่ะแชร์จากเพจคุณยายหรือคุณย่าก็ได้หรือว่าเพจคุณแอนอรดีคุณบอยศิริชัยหรือจะเป็นคุณอาร์ตอัธชัยก็ได้ค่ะคุณผู้ชมค่ะโอ้โหเรียกได้ว่างานนี้นะคะคุณแอนอรดีถึงกับทนไม่ได้นะคะคุณผู้ชมคะต้องออกมาบอกมาโพสต์แล้วนะคะหลายคนก็บอกว่าเพจนี้เคยโดนหยุมหลายครั้งแล้วค่ะแต่เขาก็ยังคงมึนต่อว่าสันว่า แล้วก็ทางเพจ เอ บี Story ค่ะคุณผู้ชมค่ะยังบอกว่าเพจเนี้ยคือเปลี่ยนชื่อเพจมาหลายครั้งมากนะคะบอกว่าเป็นเพจคนรักหมอลำจากนั้นก็เปลี่ยนเป็นแอนอรดีแฟนเพจแล้วล่าสุดเปลี่ยนเป็นคนรักแอนอรดีค่ะโอ้เปลี่ยนหลายชื่อคักเนาะค่ะพี่น้องค่ะเปลี่ยนเยอะมากๆนะคะ ทางคุณแอนอรดีก็เลยว่าอ๋อเพจเดียวกันนี่เองว่าสันว่า นี่นะคะหลายคนก็บอกว่ายอดคนติดตามหลายคักถ้ามาติดตามเพจจริงทั้งหมดคงจะดีเนาะว่าสัน ต้องจริงจังแล้วค่ะน้องแอนเพราะดูเหมือนว่าเขาสนใจแต่รายได้ตัวเองไม่คำนึงถึงผลที่กระทบน้องและครอบครัวเลยรักยังไงก่อนงงนี่นะคะคุณผู้ชมค่ะก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะต้องติดตามข่าวสารคุณแอนอรดีกับคุณบอยศิริชัยไฮไลท์ด้วยค่ะถ้าฮักแอนอรดีอิหลีนะคะจะรู้เลยนะว่าทางคุณแอนอรดีเนี่ยไม่อยากให้เอาคลิปน้องมาลงนะคะคุณผู้ชมค่ะซึ่งมันเสียหายนะคะคือไม่อยากให้เอารูปน้องมาลงนะคะเพื่อเป็นการสั่งรายได้หรือแต่อย่างใดนะคะพี่น้องคะโดยไปตัดเฉพาะช็อตบางช็อตเนี่ยมาลงนะคะมันกับบ่ไหวนะคะพี่น้องคะซึ่งหลายคนหลายความคิดนะคะถ้าสิไปคอมเมนต์แบบใดก็ไปคอมเมนต์ในเพจของคุณแอนอรดีกับคุณบอยศิริชัยดีกว่านะคะพี่น้องคะ นี่นะคะก็มีคนบอกว่าอย่าให้น้องต้องออกมาพูดบ่อยๆนะคะคุณหารายได้จากครอบครัวน้องกรุณาคิดถึงผลที่จะตามมาด้วยติดตามน้องมานานได้แต่กดไลค์ส่งสติกเกอร์เป็นกำลังใจให้น้องทำแค่นี้น้องก็ดีใจแล้วคิดใหม่คิดถึงผลเสียของน้องด้วยถ้ารักน้องจริงนี่นะคะคุณผู้ชมค่ะ หลายคนก็บอกว่ามันมีเพจมันมีเพจเนี่ยเกิดขึ้นหลายค่ะค่ะพี่น้องคะที่ได้แบบนำคลิปน้องอ่าได้นำคลิปนะคะของน้องเพชรน้องพลอยเนี่ยไปลงนี่มันหลายเพจอีหลีบางคนก็บ่รู้ว่าเพจใดเป็นเพจจริง หรือว่าเพจใดเป็นเพจเป็นเพจแฟนคลับตัวยงจริง ๆ หรือว่าเป็นเพจคุณแอนอรดีจริง ๆ หรือแค่เป็นเพจที่แบบว่าสร้างขึ้นซื่อๆนี่แหละค่ะพี่น้องคะแต่ไม่ได้เป็นแฟนคลับเลยอย่างเงี้ยคือมันก็มีหลายคนก็ยังงงนะคะ ว่ามันมีหลายเพจแฮงแม่จะว่าเพจใดเป็นเพจใดเนาะค่ะ สังคมทุกวันนี้อยู่ยากมีแต่คนเห็นแก่ตัว เห็นแก่ได้ไม่คำนึงถึงศิลปินเขาได้รับผลกระทบในทางลบ ต้องจัดการขั้นเด็ดขาดนะครับนี่นะคะ ปกติไม่ค่อยได้ติดตามดูแต่เห็นฟีดคลิปน้องแฝดขึ้นเยอะมากๆ เดี๋ยวนี้ก็กดเข้าไปดูคลิปความฉลาดน่ารักของน้องแฝดทุกๆคลิป เพจเปิดใหม่เหมือนเพจจริงเยอะมาก เพจที่ใช้ชื่อน้องแฝดก็เยอะตัดคลิปสั้นๆ แล้วให้คนเข้าใจผิดเรียกดราม่าพอออกมาเตือนก็บล็อกเปลี่ยนรูปเปลี่ยนชื่อเพจและใช้พฤติกรรมแบบเดิมนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ คุณแอนต้องให้ทนายจัดการอย่างเด็ดขาดเลยค่ะ เพราะว่ามีคลิปวิดีโอน้องเยอะมากๆ น้องแฝดจะได้ ไม่เกิดความเสียหายและกับบ่ได้สร้างความเสียหายแห่งคุณแอนอีก ให้รีบดำเนินการเลยจ้า วาซานพี่น้องคะก็อยากจะเตือนนะคะสำหรับหลายๆ คนที่นำคลิปน้องไปลงเนาะค่ะ เดี๋ยวนี้มันไม่ใช่เฉพาะเพจอย่างเดียว บางคนเอาไปลงผ่านช่องทางส่วนตัวนะคะ พี่น้องคะทางอ่าผ่านทาง Facebook ส่วนตัวจังเสียพี่น้องคะมันเปิดบางคนเฮ็ดครีเอเตอร์นะคะ มันก็สามารถเปิดได้อย่างเงี้ยก็ไม่อยากให้เอาไปลงนะคะ พี่น้องคะมันเป็นสิทธิ์ของครอบครัวเพิ่นแล้วเครดิตเนี่ยก็เป็นของคุณยายนะคะ เป็นของคุณยายอ่าน้องเพชรน้องพลอยนั่นเองค่ะพี่น้องคะอีกอย่างหนึ่งก็คือเดี๋ยวนี้แทบสิว่าถ้าคนหาซื้อน้องเพชรน้องพลอยเนี่ยขึ้นมาเยอะมากๆนะคะจากว่าคลิปใดเป็นคลิปใดจากเพจใดแน่เอาลงนะคะ พี่น้องคะซึ่งตัดเฉพาะบางช็อตบางคลิปนี่แหละ บางช็อตบางตอนที่คุณยายเนี่ยเขาไลฟ์สดกิจกรรมของน้องนะคะ แล้วก็เอามาลงเรียกดราม่านะคะ ก็เลยทำให้คุณแอนอรดีกับครอบครัวเนี่ยเสียหายรวมทั้งน้องเพชรน้องพลอยเองนี่แหละค่ะพี่น้องคะก็อยากให้สงวนอ่าสิทธิ์ของน้องจากน้อยพี่น้องคะน้องเป็นเด็กนะคะคุณผู้ชมคะคิดสภาพว่าน้องเป็นเด็กถ้าคนเอาแบบว่าลูกเขาไปลงอย่างแสพี่น้องเนาะก็คิดสภาพว่าเพื่อนเป็นลูกเขาเรามีคนเอาลูกเขาไปหากินจังแสพี่น้องคะก็ต้องคิดด้วยนะคะคุณผู้ชมคะถ้ารักในตัวศิลปินจริงๆ ควรให้เกียรตินะคะว่าทางศิลปินเนี่ยเพิ่นบ่อยากให้เอาทางน้องเพชรน้องพลอยไปลงนะคะ พี่น้องคะถ้าจะทำข่าวทำอะไรเนี่ยก็แชร์จากเพจหลักได้เลยนะคะคุณผู้ชมอันนี้คือคุณแอนไม่ได้ว่านะคะ ก็คือแชร์จากเพจหลักได้เลย แต่ถ้าตัดแค่ แต่ถ้าตัดเฉพาะคลิปเนี่ยบางช่วงบางตอนไปลงเนี่ยก็คือแบบคุณแอนก็คือแบบว่าอยากให้เฮ็ดแบบนั้นนะคะพี่น้องคะถือว่าคุณแอนอรดีกับคุณบอยศิริชัยเนี่ยใจดีสุดๆแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะ เรียกว่าตอนนี้ก็น่าจะลบเพจแล้วก็ทยอยลบไปแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะยังไงก็ให้กำลังใจกันต่อไปค่ะสำหรับคุณแอนอรดีแล้วเนี่ยก็เรียกได้ว่าก็เป็นคุณแม่ที่เก่งแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะปกป้องสิทธิ์ของลูกนะคะก็ติดตามอ่าก็ฝากเป็นกำลังใจให้ทางคุณแอนอรดีด้วยแล้วกันค่ะคุณผู้ชมค่ะส่วนวันนี้นะคะทางเราต้องขออนุญาตลาไปก่อนค่ะถ้ามีข่าวสารอะไรใหม่ๆอัปเดตนะคะเดี๋ยวจะรีบมาอัปเดตให้คุณผู้ชมทราบเลยค่ะต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ